สวัสดีนะคะเพื่อนจ๋ามาเข้าป่ากระเทียมอีกแล้วนะคะ เพื่อนเป็นยังไงอ้าว ป่ามันก็เหมือนกันหมดนะคะ เพื่อนเดี๋ยวจะมุดนะคะ เสียงมันก็จะครอบแครบครอบแครบนะโอ้โห เพื่อน เพื่อนเพื่อนเห็นเขียวๆนู่นไหม นู่นน่ะนู่นน่ะ
ป่าก็คือป่าละค่ะอ้าวตายมันจะตำ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ เพื่อนเห็นไหมเห็นไหม โอ้พี่นั่นไงที่ที่เขาล่าป่าอ๋อหนูรู้แล้วทำไมถึงทางตรงนี้มัน มันมีคนเดินเนาะเพราะว่าเห็นไหมนั่นไงมันมีบ้านที่แบบ
อ๋อ
ที่นั่งไง อันนี้ก็ทางเดินเขาเดินขึ้นเดินลงมันก็เลยเป็นแบบที่คนเดินไงที่เขาล่าสัตว์นะเพื่อนเนาะ
เขาเรียกห้างล่าสัตว์
เขาเรียกอะไรนะ
ห้าง
ห้าง ห้างโลตัสแบบนี้เหมือนไหมเหมือนกันไหม
เออบรรยากาศเหมือนกันเลยนะเข้าไปแล้วก็เย็นอ่ะ
ห้างอัน
เอ้ยไม่ใช่ขึ้นไปแล้วก็เย็น
อือ เห็นดอกไม้นะคะ เพื่อนงามไหมงามไหมอู้ดอกไม้ก็สุดแสนจะงามเลยจ้ะอู้ งามไหมเพื่อน
อืมสุดติ่งอะลิงแมวเลย
อาฮิวอาฮิวอาฮิ
โอ้โห
วสวยมากเลยอะ
ฝั่งนู้นก็กระเทียมฝั่งนี้ก็ดอกไม้
นี่เดี๋ยวพอต้นไอ้นี้นะมันเป็น มันเป็นใบอ่อนๆเนาะพี่เป็นสีเขียวอ่อนนะ
อืม
จะสวยมากเลยเนาะ
แล้วเราจะ
เดี๋ยวเราจะไปเดินที่ข้างหลังสนามยิงปืนป๊าป๊าชุดเส้นหาวเดินเข้าไปข้างในสวยมากพี่เคยเดินไปไหม
ไม่เคยไปเลยไปที่ยิงปืน
เดี๋ยวน้องจะพาพี่ไปเดินสนามยิงปืนที่ชุดเส้นหาว ที่ไร่ป๊าป๊า เวลาที่มันเป็นทางเดินมันมีแต่ต้นอันนี้แล้วมันเป็นใบไม้สีเขียวอ่อนน่ะพี่ไม่เคยไปเนาะเดี๋ยวน้องจะพาพี่ไป
โอ้ยังยัง งั้นไปถ่ายรูป
อู้เพื่อนงามไหมคะเพื่อน
ถ่ายรูปถ้าจะสวยดีแบบนั้น
ใช่น้องเคยใส่เสื้อสีเขียวอ่อนแล้วก็ใส่สีแดงไปเขานึกว่าเออไฟเขียวไฟแดงไฟเหลืองอย่างนี้ อุ้ยเพื่อนเห็นไหมมีแต่กระเทียมป่าทั้งนั้นเลยอะ
อย่าบอกนะว่าชวนพี่เขาไปขุดใต้ห้างเขานั่นน่ะ
สุดที่รักของฉันคืนนี้เธออยู่ไหนโอ้ย เพื่อนจะอาหิวอิว ทำไมมันเยอะอลังการขนาดเนี้ยเดินมาก็เจอได้กลิ่นแต่กระเทียมนะคะเพื่อนเนาะ
นี่กระเทียม ไอ้นี่แถวนี้ป่านี้ใหญ่มากเลยอะ
อ่า ใหญ่มากอลังการมากอะ กรี๊ดได้ยินเสียงนกเสียงไม้ โอ้โหเยอะมาก
บรรยากาศไหมคะนกร้องปุ้เลี้ยวปุ้เลี้ยว
ตรงนี้ก็ยังไม่สูงมากนะคะเพื่อนเนาะ
โอ้โหน้องกระเทียมแท้
มันยังไม่เห็นต้นฝาแฝดแต่ว่าบนบนที่ไร่ป๊าป๊ามันมีมันมีต้นอันนึงที่มันเป็นต้นฝาแฝดเดี๋ยววันไหนบีจะงัดให้เพื่อนดูนะมันเป็น มันมีพิษนะคะเพื่อนมันเป็นดอกไม้ แต่ว่าพี่เคยเห็นไหมรู้จักไหม
ๆรู้จัก
ที่มันมีดอกมันเหมือนระฆังอะสีขาวๆนะมันมีพิษนะ
ใช่ใช่ คลอกเขียนคลอกเฉียน
เออนั่นแหละโอ้เพื่อน
เดี๋ยวเรียกเรียกไม่ค่อยจะถูกคลอกเฉียน
ดอกไม้ อ่ะพร้อมงัดหรือยังงัดตรงไหนอะข้างมันเอออันนี้ป่านี่มันยังไม่ค่อยสูงเท่าไหร่เนาะพี่เนาะ
เออป่านนี้มัน
เดี๋ยวมันโดนฝนมันก็จะแบบ
เออถ้าโดนฝนจริงๆมันจะมาพูดเลยนะทีเนี้ย
สูงเร็วมากนะ อืม ไม่มีต้นสนเลยสักอันนะ เออ มีแต่ต้นไม้ที่เอาไว้ทำฟืน เดินไปอีกสักหน่อย เมื่อกี้ร้องเพลงถึงไหนแหละ
ไม่รู้จำไม่ได้เลย
อ่า แล้วพี่จำได้ไหมไอ้เพลงคุยอ้ายใหญ่อะ
ฮะ
ที่น้องลองที่น้องร้องครั้งที่แล้วอะ ถ้าจนควายอ้ายใหญ่
อ๋อ
เจ้าก็ยังบ่ทันได้กลับมาพี่นักร้องหล่อมากเลยนะอืม
อืมร้องหล่อมากเลยระวังจะโดนลิขสิทธิ์จับไปกับเมีย
อ๋อเหรอ ไม่กลัวลิขสิทธิ์ค่ะทุ่มเทมากเลยอยากโดนลิขสิทธิ์มากเพลงเนี้ย พร้อมจ่ายมากเลยอะ
อืม พร้อมเพย์พร้อมเพย์
พร้อมเทพร้อมเทเอ้ยทำไมพี่รู้รู้ใจน้องมากเลยอะเนี่ยฟังไว้นะคนที่จะโดนฉันฉันเปย์อะ
พร้อมโอน
เพื่อนสนิทยังรู้ว่าฉันโอนเร็วเลยอะเออ
เออ อื้อหือ พร้อมเปย์พร้อมโอนค่ะ
พร้อมเปย์พร้อมโอนโอนไวก็น้องบีนี่แหละ อะฮิว
โอ้โหดูมันเขียวไปหมดสวยเห็น มองแล้วไม่อยากจะตัดเลย
พี่นอนกลิ้งดูสินอนกลิ้งดูสิ
โอ้โหเคฟพี่ก็คงจะไม่ได้กินนะ
โอ้โห เป็นไงเพื่อนเห็นไหมเพื่อนบ้านที่เขาเอาไว้ ล่าสัตว์นะคะเพื่อนเนาะ นี่แหละ
พี่บอกแล้วในนี้มันต้องมีสัตว์ป่าแน่ๆเลย
อาจจะขุดหรือยังจะจะขุดตรงไหนเนี่ย
ตรงไหนอะยาย
โอ้โหเอาตรงนี้เลยแหละเดินไปเดี๋ยวมันเหนื่อยนะพี่เดินขึ้นเขาเยอะเนี่ยนี่มันสูงมากนะพี่เวลาที่เราเหยียบไปนี่มันลงวุบไปเลยแสดงว่าต้นกระเทียมมันก็สูงแล้วนะแต่ว่าต้นไม้มัน
ใบไม้ อืมมันลงรูปอืม
มันไอ้นี่ไว้อะ
ใบไม้มันทับถมกัน
อืม งามอลึงชึงเขียวไปหมดนะเพื่อนอู้
อืม มองเห็นแล้วแบบไม่อยากตัดอะเขียวชื่นใจ
ถ้ามันออกดอกมันก็จะสวยเนาะเดี๋ยวบีบีจะมาถ่ายตอนที่
มันจะขาวหมดเลยนะถ้าออกดอกมันจะขาว
เดี๋ยวบีจะมาถ่ายตรงนี้นะเพื่อนมาถ่ายใหม่ตอนที่มันออกดอกมันก็จะขาวสวยโรแมนติกเดี๋ยวบีจะนอนกลิ้งให้ทุกท่านดูเอ๊ะไม่พูดดีกว่า
เออใช่มันแบบนู้น เออ
<laughs> ไม่ควรพูดสิ่งนี้นะคะเดี๋ยวเพื่อนบอก
เอาเอาสักแสนเอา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 สักล้านซับแล้วก็จะมากิน
ไหนบอกจะกลิ้งไหนบอกจะกลิ้ง โอเค แหมใส่บิกินี่กลิ้งเลยนะ
อืม
มาจะขุดหรือยังจะขุดหรือยังโอ้โห
เอาสักล้านซับเนาะ
จะทำที่ก่อนนะคะเพื่อนเดี๋ยวจะขุด เอ่อไปให้เพื่อนนิดนึงนะคะเพื่อนเนาะไม่เอามาเยอะอะเดินมาเดินเล่นนะคะเพื่อนมาเดินออกกำลังกายนะคะ เดี๋ยวจะหาที่ขุดก่อน จะงัดแล้วนะคะท่านผู้ชมเอ่ย งัดไปแค่กินนะคะเพื่อนเสียมก็ดีเดีย made in Thailand นะคะเพื่อนนี่บีบีเอามาจากเมืองไทยนะคะเพื่อนเสียมอะเสียมบ้านเรานะคะเพื่อน อือ
เสียงมันก็
หมูป่ายังมานะเอาเสียมฟาดแล้วก็ลากกลับไปลงหม้อนะคะผัดเผ็ดหมูป่า
ใส่ใบกระเทียม
ใส่ใบกระเทียมสุดยอดอ่ะ บีจะกินเลยแหละ
อ่ากินใบกระเทียม
กินแล้วก็หยุดงานอาทิตย์หนึ่งอ่ะ โอ้เออดินตรงนี้มันแห้งเนาะพี่เนาะ
เออแต่ดินตรงนี้ดีนะแต่ต้นก็ดีนะเนี่ยมันต้นไม่น่าเกลียด
อืม ต้นไม่น่าเกลียดมันผอมนะมันผอมนะ
อ่ะ อืม อืมมันผอม
มันที่อื่นมันอ้วนนะแล้วแต่ดินเนาะแล้วแต่ดินโอเคให้อภัยของฟรีอ่ะจะบ่นทำไมมันไม่โดนน้ำนะเพื่อนแบบ
จะบอกทำไม ตอนนี้มันไม่มีร่องน้ำไง
ฝนไม่ตกเลยเนาะพี่เนาะ
อืม
ปกติฝนต้องตกแล้วนะเดี๋ยวอาทิตย์ อาทิตย์ไหนไม่รู้ฝนตกนะคะ
อาทิตย์นี้ละ จันทร์นี้ละ
เพื่อนๆเบื่อนะคะ เพื่อนกดข้ามคลิปบีบีไปเลยนะคะ พอดีมีปัญหา พอดีน้องบีมีปัญหากับ YouTube นะคะ เพื่อนเนาะ ตามนั้นเลยนะคะ เพื่อน รู้เรื่องรู้เรื่อง ทะเลาะกันกับ YouTube ก็เลยต้องมางัดแต่กระเทียมให้มันเหม็นไปทั่ว ทั้งช่อง YouTube เลยนะ ดินมันแห้งเนาะพี่เนาะ
อืม
ฝนมันไม่ตก
อ่ะอันนี้ก่อน อ่ะไปอันนี้อันนี้อ่ะ อ่ะอันนี้วางให้เห็นอ่ะ
โอเค อืม
อุ้ยอันนี้
ต้นมันเหาะมันผอมมันไม่โดนฝน
มันหอมมันผอมอืมมันไม่มีน้ำ หาที่ใหม่ไหม
ตรงนี้แหละ งัดเลย ผอมก็ไม่เป็นไรก็เราไม่ได้กินเนาะ คนกินเขาไม่ได้มาขุดเขาไม่รู้เรื่องหรอก ใช่ไหม <laughs> จะผอมจะจะอะไรก็ให้เขากินไปเลย รอแต่กินจะมาเรื่องมากหรือจะไม่มาขุดให้กินนะ เออมันผอมมันไม่โดนน้ำอ่ะ
อืมมันไม่มีน้ำอ่ะ ต้นน้อยมากเลย ต้นน่ารักอ่ะ
ผอมแห้งแรงน้อยนี่เสียมสุดยอดมากเลย วันหลังเอาอีโต้พี่มาไหมอีโต้นี่เขายึดไปแล้วเนาะ ที่พี่เอามาอีโต้อะมีดอีโต้อะ
ไม่เยอะจังอยู่โอ้ธัญญาอยู่ที่ธัญญาธัญญาไปแล้ว
อืมนั่นแหละ
มี ยาวขนาดเนี้ยธัญญาไปแล้วอยู่ที่ธัญญาที่ไม่มี
นั่นแหละ ก็นั่นแหละบอกว่าเขายึดไปไงเจ้าที่ยึดไปไง
อ๋อ
มีดอีโต้อะ เอาอีโต้เอาอีโต้มาคุมนี่เราเน้นอุปกรณ์นะคะเน้นอุปกรณ์เพื่อความหานะคะ
ไปทางไหนต่อมันต้นมันน้อยเกินปีเอ๊ะ
ต้นน้อยก็ไม่เป็นไรหรอก
อื้อหือกลิ่นน้องอะ พี่ว่าพาพี่ไป เปลี่ยนกางเกงก่อนไหม
ไม่เปลี่ยนไม่เป็นไร พี่จะไปนั่งขุดกระเทียมจนเละตุ้มเป๊ะขนาดนี้ได้ยังไงอ่ะ
เดี๋ยวดูพี่อะ
นี่ตากล้องใส่กระโปรงสีแดงมานะคะเพื่อนแต่ไม่อยากโชว์เฉยๆเดี๋ยว เดี๋ยวร้านซับ <laughs> ใส่สายเดียวนะคะทุกท่านแล้วก็ ให้น้องขุดไหมหรือพี่ไม่ให้น้องขุดขัดขัดหูขัดตาเขาอีกอ่ะเพื่อน ก็ไม่ให้มีขุด
ต้นน้อยต้นนี่ไงที่มันกำลังเกิดเนี่ยดูสิเนี่ย
ไหน
เนี่ย ดอกเมื่อปีที่แล้วดอกดอกของเมื่อปีที่แล้วเนี่ย
เออ มันร่วงเนาะมันกำลังเกิดก็มีเนาะ
เออเนี่ยแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ยขึ้นมาเนี่ย
แสดงว่ามันหมดหน้ามันมันก็วายมันมีหัว
ใช่มันไม่มีหัวมีแต่ดอก
เหรอโอเคงั้นเราเราก็ต้องงัดนะคะเพื่อน
เขาเรียกอะไรนะพืชล้มลุกเหรอ
อย่ามาถามบีเดอร์บีไม่ได้ผู้เชี่ยวชาญเดี๋ยวน้องจะทำนิพนธ์เรื่องกระเทียมป่าดีไหม
วิท
มาเดี๋ยวน้องขุดมาถือกล้องสิ
วิทยานิพนธ์ โอ้งั้นไม่ต้องดีกว่า
อะไร <laughs> บอบีจะขุดไม่ถือกล้อง <laughs> ไม่มีใครทำไมเพื่อนบีเขา เขาไม่ค่อยเชื่อใจบีทำไมอ่ะ ไอ้ เพื่อน
ไอ้ที่ไม่เชื่อใจ
เดี๋ยวให้เพื่อนบีขุดนะคะเพื่อนเนาะแล้วก็ เดี๋ยวไปเดินหาที่แบบต้นมันใหญ่ๆนะคะเพื่อนจ๋า ไปแล้วนะคะเพื่อนให้เพื่อนมาดูป่าเดี๋ยวถ้ามันออกดอกนะคะเพื่อนเนาะมันก็จะสวยขาวๆนะคะเดี๋ยวน้องบีจะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะเพื่อน
อุ้ย หลุดไปดังก๊อก
ไปแล้วนะคะเพื่อนจ๋าขอบคุณพี่ๆเพื่อนทุกคนที่แวะให้กำลังใจบีนะคะ
ไหนเอาตรงไหนอีกหน่อยนึง
อืมจะเอาอีกหน่อยเหรอโอเคเดี๋ยวให้พี่ๆเขางัดก่อนค่ะ เอองัดต้นกระเทียมก็ก็เห็นหลายคลิปแล้วเนาะเพื่อนไม่ต้องดูผลงานหรอกนะจ๊ะเพื่อนอยากเห็นน้องบีไหมใส่สายเดี่ยวกระโปรงแดงมาขุดอ่ะ ไม่ต้องเห็นหรอกนะเพื่อนนะไปแล้วเลยจ้ะ ไปแล้วค่ะทุกท่าน